บีมาย น้ำผลไม้แท้เมืองเหนือ หอมหวานชื่นใจ และเฉาก๊วยห้าสหาย ต้นตำรับเมืองเพชร หอมนุ่มหนึบ น่ารับประทาน สนใจสินค้าหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ แสงนลินฟู้ด เท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการสัมผัสที่ 6 รายการที่ไม่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ครับท่านผู้ชมสามารถสื่อสารกับเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับอยากทราบอะไรอยากรู้อะไรแนะนำกันเข้ามาแล้วก็ ชมย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube สัปดาห์นี้ก็ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางเรือล่ม และตอนที่2ก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับอาหารกันบ้างนะครับไปดูว่าอาหารน่ากินก็ ลูกหมี นะพาชิมสวนอาหารบ้านพักผ่อนนะครับเป็นช่วงที่2ไปเลยครับเชิญรับชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องพระนางเรือล่มนั้นเป็นเรื่องที่เล่าสืบทอดกันมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกี่ยวกับการเสด็จทิวงคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ซึ่งเป็นพระบรมราชเทวีอัครมเหสีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองส่วนเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องราวของเหตุการณ์เป็นมาอย่างไรเดี๋ยวท่านพระอาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังครับนมัสการครับท่านพระอาจารย์
พรอาจารย์อูอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะให้ท่านพระอาจารย์ช่วยเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางเรือล่มว่ามีเหตุการณ์ในยุคนั้นสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้นเป็นมาอย่างไรเล่าให้ฟังได้สักนิดไหมครับท่านพระอาจารย์
สักนิดหนึ่งนะ สถานที่นี้เราเรียกว่า เป็นพระตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
ครับ
อัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ที่มาของพระตำหนักแห่งนี้ก็
ครับ
ในช่วงของการปกครองของ เสด็จพ่อร.5ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ในช่วงนั้นซึ่งพระองค์ มีมเหสีเอกอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
ชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
ครับ
อยู่ต่อมาเรื่อยๆพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จแม่เนี่ยที่เราเรียกกันสั้นๆติดปาก พระองค์ก็ทรงพระครรภ์
ครับ
แล้วก็ได้พระราชธิดาองค์แรกที่ชื่อว่าเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เวชรัตน์
อ๋อครับ
อีกต่อมาอยู่ต่อมาเรื่อยๆพระองค์ก็ทรงพระครรภ์อีกคำรบหนึ่ง
ครับ
เสด็จพ่อร.5เนี่ยพระองค์ก็ปลงในเรื่องของการเสด็จประทับในบางปะอิน
อืม
แล้วก็คิดว่าพระน้องนางก็น่าจะได้มี ได้ไปเยือนเพื่อความ สบายพระทัยแล้วก็พระโอรสและพระธิดาซึ่งอยู่ในพระครรภ์ก็จะได้มีความสุขไปด้วยเมื่อเสด็จแม่มีความสุขในลักษณะนั้น
ครับ ครับ
ก็เลยเมื่อคิดได้ดังนี้พระองค์ก็เลยจัดกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมาก
อื
ซึ่งในการเสด็จก็จะมี
ม
มเหสีองค์อื่นๆรวมทั้งข้าราชบริพาร
ครับ
ซึ่งเสด็จพ่อร.5เนี่ยพระองค์เข้าใจว่าติดภารกิจติดพระราชภารกิจอยู่แล้วก็ค่อยเสด็จตามมาทีหลัง
ครับ
บังเอิญในการเสด็จนั้นผ่านมาถึงตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีของ
โอ้สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ครับผม
แล้วก็เรือเกิดอับปางล่ม
ครับ
ลงก็เข้าใจว่าเลยจากวัดกู้ไปทางฝั่งปากเกร็ดอีกประมาณ1 กิโลเมตรก็คือตรงช่วงของโรงงานไม้สักทอง
โอ
โรงงาน SB Furniture จะ
้ ห่างจากสถานที่ตรงนี้ไปประมาณ 1 กิโล
ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ ตรงวัดเกาะพญาเจ่ง
โอ
ตรงนั้นส้ถานที่เรา
นั่นคือจุดที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2423 136 ปีที่จะถึงในเดือนพฤษภาคมนี้
ครับ โอ้ครับ
136 ปีแล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมานำความโศกเศร้าเสียใจให้กับเสด็จพ่อเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
แล้วก็จัดการในเรื่องของ ค้นหาพระศพของพระองค์แล้วก็
ครับ
เมื่อค้นหาพบเจอก็มานำมาพักไว้ที่นี่
ครับ
เชิญมาพักไว้ที่นี่จากนั้นมาก็เปลี่ยนชื่อที่นี่ก็เป็นวัดกู้
โอ้เดิมทีไม่ใช่วัดกู้
วัดกู้ เดิมทีไม่ใช่วัดกู้
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดกู้
ครับ
วัดกู้พระนางเรือล่มคนจะรู้จักที่นี่ในนามในลักษณะนั้น
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นศาลเก่า สถานที่อย่างนี้เป็นศาลเก่าและเมื่อปลายปี
ครับผม
2554 อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือ
ครับ
น้องน้ำมาเยี่ยม
อ๋อตอนสมัยน้ำท่วมนะฮะ
น้ำท่วมแล้วก็บังเอิญว่ามาเยี่ยมมากเกินไป
ครับ อ่า
เกินความพอดีไปสักนิดหนึ่งในส่วนนี้เพราะตรงนี้อยู่ที่ปากเกร็ด
<laughs> ครับ
แล้วก็ทำให้ศาลเก่าซึ่งเป็นศาลไม้ก็ผุพัง
อื
ไม่อยู่ในสภาพการใช้งานได้
ม ครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดโดยการนำของหลวงพ่อพระครูวิมลสุวรรณกรก็เลยดำริจะสร้างศาลใหม่ขึ้นมา
อืม
ยกระดับจากความเป็นศาลขึ้นมาเป็นพระตำหนัก
โอ้
ให้ดูดีสวยงามฟรุ้งฟริ้งอย่างที่เราเห็นอย่างนี้
ครับผม
ก็แล้วก็เปิดในช่วงปีที่แล้ว30 พฤษภาคมตอนนี้ก็ได้เกือบ1 ปี
หนึ่งปีแล้ว
1 ปีปี 58โยม
นะฮะ ครับผม
ปี 58 ก็เปิดให้โยมได้เข้ากราบสักการะชมบารมีของเสด็จพ่อร5แล้วก็บารมีของสมเด็จแม่เป็นที่มาของการสร้างพระตำหนักอันนี้ขึ้นมาเพื่อบูชาคุณของพระองค์
ครับ ครับ อืมครับผมฮะพระอาจารย์ครับผมเห็นเนี่ย ทุกๆวันเนี่ยจะมีผู้คนมากมายเลยที่มาที่พระตำหนักสถานที่แห่งนี้เพื่อมากราบไหว้สมเด็จแม่ท่านนะฮะไม่ทราบว่าที่ตำหนักแห่งนี้เนี่ยมีการจัดการดูแลหรือจัดกิจกรรมอะไรสำหรับผู้คนที่เข้ามากราบไหว้เสด็จแม่ที่ตำหนักแห่งนี้บ้างครับ
นอกเหนือจากการ เข้ามากราบสักการะเพื่อชมบารมีของพระองค์แล้วทางวัดโดยการนำของหลวงพ่อพระครูวิมลสุวรรณกร
ครับ
ท่านก็ คิดนอกเหนือไปจากการเปิดให้สักการะให้เข้าชม
ครับ
ก็เลยมีเรื่องของการปฏิบัติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้ครับ
การปฏิบัติธรรมของเราก็จะมี ครูบาอาจารย์3รูปด้วยกันก็มีหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อพระครูวิมลสุวรรณกรซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอปากเกร็ดในเขตปากเกร็ด
ครับ ครับ นะ
แล้วก็มีหลวงพี่พระมหาแสงแก้วอีกรูปหนึ่งผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็ตัวพระอาจารย์เองก็3รูปมาช่วยดูแลญาติโยมกันในการปฏิบัติทุกๆวันเสาร์เวลา
ครับ
17 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกานิดๆวันหยุ
อืม
ดตอนเย็นๆก็
ครับ
ท่านใดที่มีความสนใจจะประพฤติปฏิบัติธรรมมาดูใจตัวเองก็เชิญได้ในเวลาดังกล่าวขอเป็นชุดขาวนิดนึง
อื
ชุดขาวนะ
ม
5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มกว่าๆนิดนึง
ทุกวันเสาร์เลยใช่ไหมครับ
ทุกวันเสาร์ก็ปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นพรรษาที่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ญาติโยมก็จะเต็มในพื้นที่ตรงนี้บางครั้งก็อาจจะเต็มไปถึง
โอ้พระอาจารย์ครับส่วนใหญ่ผู้คนที่มากราบสักการะสมเด็จแม่เนี่ยนะแล้วก็มาปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ที่มานอกจากจะมากราบเพื่อระลึกถึงพระคุณท่านแล้วเนี่ยยังมีมาขอพรมาขออะไรจากสมเด็จแม่บ้างไหมครับ
เป็นเรื่องปกตินะในเรื่องเหล่านั้นบางทีก็ จะมาขอเพื่อความเป็นสิริมงคลขอในเรื่องของการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเสด็จแม่เนี่ยพระองค์เป็นที่มาของเรื่องของการเรียนการศึกษาเพราะในสมัยนั้นพระองค์ชอบในเรื่องของการขีดเขียน
โอ้เรื่องการศึกษา อืม ครับ
แล้วก็เป็นที่มาของทุกวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
โอ
ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่เรียนจบจากศึกษาจบจากมหาลัยแห่งนี้ก็จะเป็นลูกของสมเด็จแม่
้ โอ
ก็จะมีน้องๆนักศึกษามาอยู่บ่อยๆมากราบขอพรพระองค์
้ ครับผม
ให้สมความปรารถนาให้ร่ำเรียนให้แบบนี้เป็นต้นก็จะเป็นที่มาเรื่องนี้
อื ส่วนใหญ่มาขอแล้วก็จะสำเร็จ
จะสำเร็จ
แล้วก็จะมากราบท่านอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
มากราบท่านมากราบบางทีก็เรียนศึกษาจบรับปริญญาใส่ชุดครุยมาเรียบร้อยมาถ่ายรูปกับสมเด็จ้แม่ในฐานะที่
โอ ครับผม
ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ในการสถาปนามหาลัยขึ้นมาเหล่านี้เป็นต้น
ครับผม ครับ ครับผมพระอาจารย์ครับโอ้โหผมนั่งอยู่ในพระตำหนักนี้แล้วรู้สึกว่า ทำให้ รำลึกถึงพระคุณของสมเด็จแม่เป็นอย่างมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเข้ามานั่งอยู่ในนี้แล้ว อบอุ่นทางจิตใจมากนะฮะอยากจะถามพระอาจารย์นิดหนึ่งในพระตำหนักแห่งนี้เนี่ยไม่ทราบว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะฮะมีอะไรตรงไหนอย่างไรอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ในส่วนของพระตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์แห่งนี้นี่มีอยู่ทั้งหมด2ชั้นด้วยกัน
อ
2ชั้นด้วยกันถ้าเราเข้ามาด้านล่างก็จะมีทางวัดได้จัดเตรียมในส่วนของดอกไม้เพื่อสักการะสมเด็จแม่ทางด้านนี้
ืมครับผม โอ้ครับผมฮะ
แล้วก็เรามาในสถานที่ลักษณะนี้ มีโต๊ะหมู่บูชาเนื่องจากว่าที่
มีโต๊ะหมู่จะครับผม
เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าเรามีปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่งด้วย
อืม ครับผม
ถ้ามาในลักษณะนี้มีสถานที่มีโต๊ะหมู่บูชาวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือมากราบพระก่อน
ครับผม
ลำดับความสำคัญกราบพระประธานเนี่ย3 ครั้งเบญจางคประดิษฐ์กราบพระแล้วก็นำเครื่องสักการะที่เรามีเข้ากราบสมเด็จแม่
ครับ ครับ ครับ
วิธีการกราบก็คือกราบครั้งเดียวเพราะพระองค์ไม่ใช่พระ
อืม
บุคคลที่ไม่ใช่พระเรากราบครั้งเดียวไม่ต้องแบก
อืม โอ้ครับ
สักการะสมเด็จแม่ด้านล่างด้านล่างแล้วก็เชิญขึ้นด้านบนชั้น2ชั้น2จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของเสด็จพ่อร.5 สมเด็จแม่
ฮะ โอ้
แล้วก็พระธิดาองค์โตแล้วก็องค์ซึ่งอยู่ในพระครรภ์
เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
เป็นหุ่นขี้ผึ้งด้านบ้
โอ
นแล้วก็ท่านใดจะ
ครับผม
ถ่ายรูปสร้างภาพอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวก
อืมอืมอืมครับผม
ได้เลยทางวัดอนุญาต
ครับผม
อนุญาต
ท่านผู้ชมครับและนี่คือนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางเรือล่มที่หลายๆท่านเองก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปรายละเอียดต่างๆที่ท่านพระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้วนั้นถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราลูกหลานชาวไทยนะฮะควรจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในการได้มากราบไหว้สมเด็จแม่หรือพระนางเรือล่มนะฮะณสถานที่แห่งนี้เพราะว่านี่คือประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ลูกหลานชาวไทยควรจะรับรู้รับทราบและเพื่อมาแสดงความ กตัญญูแสดงความเคารพในคุณของพระองค์ท่านนะฮะก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสแวะมาที่วัดกู้และก็มากราบสมเด็จพระนางเรือล่มนะครับที่พระตำหนักแห่งนี้รับรองว่าการบริการการดูแลนะฮะการเอาใจใส่สำหรับผู้ที่เดินทางมานั้นทางวัดจะจัด พระและก็เจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการต้อนรับท่านอย่างดีนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ขอเรียนเชิญสำหรับโอกาสหน้าเรามีเรื่องราวอะไรดีๆที่ไหนอย่างไรนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่เป็นประโยชน์ อาจารย์อูอารมณ์ดีจะพาท่านไป ติดตามชมวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บีไมล์น้ำผลไม้แท้เมืองเหนือ หอมหวานชื่นใจ และเฉาก๊วยห้าสหาย ต้นตำรับเมืองเพชร หอมนุ่มหนึบ น่ารับประทาน สนใจสินค้าหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ แสงนลินฟู้ด เท่านั้น
รู้ฟ้า รู้ดิน รู้ทิศ ชีวิตเป็นสุข รับปรึกษาฮวงจุ้ย โทร 062 665 2644
ผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยลามิร่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาวโทร 0834484798
อาจารย์เฉลิมศรีสุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์และพิธีกรรมปลุกเสกมหาเสน่ห์ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเมตตามหานิยมทุกชนิดโทร 061-717-1584 หรือ 061-717-1585 ครับ
ไม่มีใครเกินร้านนี้แล้ว
จริงหรือเปล่าคุณต่าย
สวนอาหารบ้านพักผ่อน
ต้องลองอะเลย
เขาลือกันเลยว่าของเขาดีจริงๆนี่อาหารรสเลิศ
ต้องลองเอ้ย คุณต่ายตายแล้วเราลืมสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการแชร์ location กับลุงหมีพาชิมและคุณต่าย
ครับผม
จะพาทุกท่านมาชิมอาหาร
ครับผม
ที่คุณต่ายบอกไว้
ที่เขาบอกเลยย่านดอนเมืองวัดนาวงที่นี่ไม่เป็นสองรองใคร
ร้าน
สวนอาหารบ้านพักผ่อน
โอเคเลย
เขาเลยบอกว่าอาหารรสเลิศ บรรยากาศดีแล้วก็ดนตรีด้วยเพราะด้วย
ถ้าอย่างนั้น เรา
ไปดูด้านในดีกว่าครับผมนัดเจ้าของร้านเขาไว้แล้วไป
ไปลองเลย ป่ะเชิญครับคุณต่ายเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่คุณม่อนและก็นี่คุณฮาร์ด
สวัสดีครับคุณมาก ครับผม
นี่ที่นี่เขาบอกว่าอาหารรสเลิศ
นะฮะ
นะบรรยากาศดีแล้วก็ดนตรีเพราะด้วย
งั้น
เดี๋ยวไปดูแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันด้านใน
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับตามมาเลยฮะคุณลูกหมี
ครับผมไปเชิญครับ
มาเลยไปเลยครับ
บรรยากาศที่นี่
ต้องบอกว่า
ก็ ร่มรื่นเนาะ
นี่เข้ามาแล้วก็สุดยอดมาก
ครับผม
ร่มรื่น
ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาที่ห้องครัวแล้วนะครับ เรามาดูว่าคุณฮาร์ด
เตรียมเมนูอะไรไป
จะทำ เมนูอะไร
เขาลือกัน
เมนูอะไรครับคุณฮาร์ด
เป็นปลากระพงลุยสวนนะครับ
ปลากระพงลุยสวน
ไม่ธรรมดา
นี่คือว่าวัตถุดิบเดี๋ยวให้ดูกันจัดๆเลยว่าเขาเตรียมอะไรไปบ้าง
อ่ะ มีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเรา
เอาเลยครับ
ครับผม
ต้องเอาเจ้าปลากระพงเนี่ยนะครับไปทอดก่อน
นี่เลยนะฮะให้เห็นเลยนะครับว่าเนื้อปลาของเราโอ้โหเนื้ออวบอันมาก
ให้เห็นเลยตัวใหญ่ ครับ
แหม โอ้โหนี่คุณลูกหมี
ครับผม
น้ำมันเดือดๆใส่ปลากระพงอวบอันของเราลงกระทะ
ระหว่างที่เรารอปลากระพงทอดอยู่ผมจะให้คุณฮาร์ด ทำน้ำยำ
สาธิตหน่อย
สาธิตเลย
นี่คือเคล็ดลับเขาบอกว่ามันเคล็ดลับจริงๆไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวกล้องเชิญเลยครับ
ใช่ไหมคุณนพดล ครับครับคุณต่าย ฮะ เชิญเลยครับ
วิธีการผลิตหน่อย ว่า
ผู้ชมครับหลังจากที่ทอดปลาเสร็จแล้วมาดูว่าคุณฮาร์ดจะทำยังไงต่อ
นี่
มันก็จะราดลงไป
นี่ นี่นี่นี่แตกตัวนิดนึง คุณลูกหมี นี่ใช่ไหมฮะทีเด็ดที่เขามากันที่นี่
ทีเด็ดเลยครับ ครับคุณต่าย
ใช่ไหมฮะ บ้านพักผ่อน เมนี่คือตัวอย่าง
ตอนนี้ ตัวปลาเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่นะ
ครับ
มันก็จะดูดน้ำยำเข้าไปในเนื้อด้วย
โอ้รสชาติยังไงไม่ไหวนะครับผม
ไปที่โต๊ะเลยผมไม่ไหวแล้วคุณต่ายไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไปเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เข้าไปในห้องครัวดูวิธีทำ ปลากระพง
วิธีการผลิตเข้ามาแล้วไปตะลุยมาแล้วนี่ออกมาหน้าตา
กระพงลุยสวน หน้าตาน่าทานมากคุณต่าย
น่าทานมากแล้วก็ยังมี
ครับผม
อีกหลายเมนูโอ้โหอยู่นี่เพียบเลย
เดี๋ยวให้ คุณม่อนแนะนำดีกว่าครับผม
แนะนำเมนูหน่อยนะฮะคุณม่อน
ค่ะวันนี้ก็มีเมนู
นะครับ ครับ
แรกนะคะที่เราเข้าครัวกันเมื่อกี้ก็เป็นปลากระพงลุยสวน
อันนี้เลยขึ้นชื่อเลยนี่เขาลือกันเลยว่าอร่อย
อย่างแล้ว
ครับผม
มากนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นผัดฉ่าปลาคังนี่ก็
อันนี้ผัดฉ่าปลาคันนะครับนี่
สูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกันค่ะ ปลานี้สดแน่นอนค่ะรับประกันความสด
สีสัน นี่แล้วก็สีสันเครื่องเคียง
ค่ะแล้วก็มีส้มส้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนใช่ค่ะจะรสชาติแบบ
น่าทานมากอันนี้ใช่ไหมฮะ โอ้โหมีพริกที่อย่างนี้โรยสมุนไพร
เปรี้ยวจัดจ้านค่ะ
แหมน่าทานทั้งนั้นเลย
นี่เป็นอวนระเบิด
อะไรนะฮะอวนระเบิดอวนระเบิด
อวนระเบิดค่ะอันนี้มาทั้งอวนเลยค่ะ
อ๋อมาแบบเป็นอาหารแบบเมนู
เม นูเด็ดที่ร้านเลย
เมนูเด็ดเลยค่ะเป็นรวมทะเลเลยค่ะหมึกกุ้งปูใช่ค่ะ
หมึก กุ้งปู อ๋อ อวนระเบิดแล้วก็มาใส่ไว้ในกระทะร้อน
ใช่ค่ะทานร้อนๆรสชาตินี่อื้อฮือทั้งร้อนทั้งเผ็ด
โหน่าทานมาก ที่ ครับผม
ได้เลย
ในด้านนู้น
อันนี้เป็นคอหมูย่างตะไคร้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเราจะหมักตะไไทยสูตรพิเศษของทางร้าน
นี่ไงผมบอกคุณแล้วว่าเขาพิถีพิถันอยากจะลองทานดูเหมือนกันชักน้ำลายไหลซะแล้วเนี่ยคุณลูกหมี
นี่ว่านี่ แล้วยังไงดีครับคุณดาย
ยังไงดีสงสัยต้องลองชิมหน่อย
ค่ะ
ครับผม
ไหนๆมาแล้วนะฮะ
ลองมาลองกันเลยค่ะ
ทานด้วยกันเลยครับมาเลยฮะ ต้องลองชิมหน่อยอันนี้ก็แหม ปลากระพงนะคุณลูกหมี
อ่า
อยู่นิดหนึ่งนะฮะ กรอบนอกนี่แล้วเนื้อขาวสด
เนื้อนะเนื้อ
ใส่สมุนไพรมีสะระแหน่พริกแห้งนะฮะเครื่องเคียงของเขาตรงนี้ต้องบอกเลยว่า นี่ใช่ไหมใช่ไหมที่เขาบอกว่านิยามของความอร่อย
ถูกต้องเลยคุณต่าย
ทานแล้วต้องทานอีกนี่ของผมเลย
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นเมนูแบบว่าต้มส้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนนะครับ
ข้าว อร่อยแล้วก็ดูบรรยากาศ
บรรยากาศ
รอบๆมากันเป็นหมู่คณะจะมากันแบบครอบครัวก็ได้
ร่มรื่น ฮะ
ใช่ค่ะสังสรรค์เพื่อนฝูงปาร์ตี้
คุณม่อน
ครับผม
ยินดีต้อนรับเสมอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็ยังรับจัดงานด้วยนะครับคุณต่ายสังสรรค์มีห้อง
เรามาก็อบอุ่น สังสรรค์สัมมนา มีปาร์ตี้วันเกิด
อ่า
มีห้องจัดเลี้ยงมีห้อง
ติดต่อ
ครับผม
คาราโอเกะแบบส่วนตัวค่ะ
คุณม่อนได้เลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
ต้องบอกแล้วคุณหมีเดี๋ยวคุณลูกหมีต้องชิมให้หมดเลยนี่อันนี้ทานยังไงครับเนี่ยคุณม่อนเดี๋ยวต้อง
ชิมเลย
อ่า
ขอหน่อยว่า
อันนี้เมี่ยงคะน้านะคะ
ทานยังไงเนี่ย
อันนี้พิเศษมากเลยเราจะแตกต่างกับเมี่ยงปกติทั่วไปจะเป็นผัดเมี่ยงแต่ใบคะน้าเนี่ยคือในครัวเราจะใช้จำนวนเยอะเอ้ยต้นคะน้า
อ๋อ เมื่อก่อนเด็กๆกินเนี่ยเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
วันนี้เป็นเมี่ยงคะน้า
เมี่ยงคะน้าคำ
แปลกไหมแปลกไหม
ต้องลองดู มันน่าทานครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อนุญาตเลยฮะ ต้องบอกเลยว่านี่ต้องใช้แบบนี้แล้วมันถึงจะได้อรรถรส
ค่ะ ต้องใช่ค่ะ
นี่ก็คือมี
อืม
ใช้มือนี่จะได้อรรถรสในการ
สมุนไพรทั้งนั้นเลยคุณต่าย
ใช่ใช่
ทานมากเลยค่ะ
นี่ไอ้นี่อีกมี
ในการทานเมี่ยง
นี่เมนูอะไรนะคุณต่าย
มะพร้าว คั่ว เมี่ยงคะน้า
เมี่ยงคะน้ากุ้งกรอบค่ะ
กุ้งกรอบอันนี้คือกุ้งกรอบ
กุ้งกรอบใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีหอมแดงซอย
ปกติเราเคยกินแต่เมี่ยงที่เป็น
เมี่ยงคำใบชะพู
แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเมนูเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อีกมิติหนึ่งไงท่านผู้ชมต้องมาลองดู
เดี๋ยวต้องดูความอร่อย ครับผม
แล้วจะคิดว่าเอ๊ะมันแปลกยังไง
นั่น
เดี๋ยวต้องลองชิมขออนุญาตนะฮะ
จะได้ทั้งความกรอบความหวาน
ฮะ
โอ้โหเป็นเกียรติ
ของใบคะน้า
อ่า
มากเลยนะฮะคุณม่อน
พร้อมด้วยสมุนไพร
คุณต่าย
ขออนุญาตคุณฮาร์ดด้วย
ครบถ้วน
ลอง
วันนี้ต้องลองชิมให้หมด
แล้วช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อย
จริงๆนะฮะผมบอกเลยว่าต้องลอง
อ่า เป็นไงครับ
เดี๋ยวลองผมเก็บไป
<laughs>
รสชาติกรอบของใบคะน้า
ผมนี่ผมได้กลิ่นพวก เนี่ย
เนี่ย
เครื่องเคียงพวกถั่วพวกความหอมออกมาเลย
ถั่วเครื่องเคียงมะนาวหอม ตะไคร้เข้ากันและที่สำคัญกุ้งกรอบเนี่ย มันแทรกไปถึงเนื้อครบรสชาติ
นี่เลยที่เขาเรียกว่านิยามความอร่อย
ต้องบอกเลยว่า ของความอร่อยถ้ามาที่นี่
ครับผม ร้านอะไรนะฮะ
บ้าน พักผ่อน
ร้านพักผ่อน
บ้านพักผ่อนและสวนอาหารเดี๋ยวนี้ดอนเมืองไม่เป็นสอง
เส้น
ก็ทางร้านสวนอาหารบ้านพักผ่อนนะคะเปิดทำการตั้งแต่เวลา
นะ
11 โมง
11 โมงเช้า
11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ก็คืออาหารกลางวันมาทานได้ที่นี่
ใช่ค่ะอยากทานอาหารกลางวันมื้อเที่ยงพาครอบครัวมาทานอย่างเงี้ยก็พร้อมกับบรรยากาศร่มรื่นอย่างเงี้ย
ฮะ มื้อเย็นไปถึงค่ำๆหน่อย
ชิลๆสบาย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นั่ง
จะถึง ตอนเย็นแล้วก็ช่วงบรรยากาศโซนภายนอกของเราเราก็จะมีพิเศษหนึ่งมีดีเจเป็นโซนคาราโอเกะ
อืม ยังมี โอ้โห
ให้ลูกค้าสลับโต๊ะกันขึ้นร้องเพลง
ร้องเพลงได้ด้วยโอ
ใช่ค่ะสนุกสนานโชว์ความสามารถกันค่ะ
้แจ๋วเลยนี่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 ผมชอบมากมันกันเองดีนะฮะแล้วก็มาพักผ่อน
ร่วมสนุกกันใช่ค่ะให้บรรยากาศเป็นกันเองตลอด
มาเที่ยว
ครับสำหรับเส้นทางที่จะมาร้านนะครับ
ครับ
ร้านเราก็จะมาได้หลายทางนะครับ ถ้ามาจากทางดอนเมืองนะครับก็มาทางถนนสงประภา นะครับขับมาเรื่อยๆนะครับจะเจอ วัดศรีกันนะครับ ให้เรา
อืม
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงนั้นจะมีสามแยกนะครับเราเลี้ยวขวามา
เจอสามแยกปุ๊บเลี้ยวขวาเลยตรงวัดศรีกันครับผม
ใช่ครับ เข้าถนนนาวงประชาพัฒนานะครับ
เข้าถนนนาวง
วิ่งตรงอีก3 กิโลเมตรนะครับเราจะเจอวัดนาวงนะครับ
วัดนาวง
ให้เราชะลอรถนะครับให้เราชะลอรถแล้วก็พอขับผ่านหน้าวัดมาเนี่ย
เลี้ยวเข้ามาครับผม
นะครับก็จะมีซอยอยู่ติดกับวัดเลยนะครับ
อืม
ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมานะครับปากซอยก็จะมีป้ายนะครับเขียนว่าบ้านพักผ่อนกินปลาชมสวนนะครับ
อ๋อ อ๋อ นี่
มี โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูรายการแชร์ location กับลูกหมีพาชิม มาดูครับว่าคุณม่อนเขามีโปรโมชั่นอะไรให้เราบ้าง
เดี๋ยวให้คุณม่อนแนะนำทางบ้านหน่อยเผื่อผู้ชมอยากจะมาเที่ยวกัน
โอเคครับ
ค่ะก็สำหรับแฟนรายการของพี่ลูกหมีนะคะ
นี่ครับ
ทางร้านสวนอาหารบ้านพักผ่อนก็ให้พิเศษสำหรับลูกค้าเลยค่ะถ้าลูกค้าเข้ามาบอกว่ามาจากแฟนรายการลูกหมีพาชิมทางร้านลดค่าอาหาร 10%
โอ้โห
โอ้โห
ให้เลยค่ะ
คุณตาย
เป็นไง
แล้วก็ต้องให้ลูกค้าทำ
อย่างนี้ด้วย
แชร์ด้วย
แชร์ location นี่
อย่างนี้ด้วย ใช่ location
ลดส่วนลดค่าอาหารทันทีเลยค่ะ
แชร์ความอร่อยของร้าน
ท่านผู้ชมครับคุณฮาร์ทคุณม่อน
ครับผม
ต้อนรับทุกวันนะครับ
ครับ
และมามุมสบายๆคิดถึงอาหารคิดถึงบรรยากาศดีๆ
อร่อย คิดถึงที่
คิดถึงที่ร้องเพลง
ฮะ
บรรยากาศแบบกันเองต้องศูนย์อาหารบ้านพักผ่อน
นี่เลยครับ บ้านพักผ่อนครับ
นะครับ อย่างนี้
เดี๋ยวทางรายการ
ทางรายการขอมอบ
ความอร่อย
โลโก้ของความอร่อยคุณลูกหมีมอบให้คุณม่อนหน่อย
ครับผม
นะครับครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการดีๆอาหารอร่อย
อย่างนี้
ที่
ศูนย์อาหารบ้านพักผ่อนนะครับอย่างนี้
สวนอาหารบ้านพักผ่อน อย่างนี้ลูกหมีก็ต้องแชร์
ต้อง แชร์
อาหารที่บ้านพักผ่อนบ่อยไหมครับ
ก็ มาทำงานแถบนี้ช่วงนี้ก็ได้มาทานบ่อยครับรสชาติอาหารก็อร่อยครับผม แล้วก็เท่ากับที่ลองชิมมาแล้วที่นี่ใช้ได้ครับอาหารอร่อยแล้วก็ราคาถูกราคาเป็นกันเองครับ
อย่างนี้ต้อง แชร์
อย่าปล่อยมือฉันได้โปรดอย่าไปรักใคร ทนไม่ไหว คงต้องตายจะขาดเธอ
ผ่านไปนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าก็พบกันใหม่สำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
บีไมล์น้ำผลไม้แท้เมืองเหนือ หอมหวานชื่นใจ และเฉาก๊วยห้าสหาย ต้นตำรับเมืองเพชร หอมนุ่มหนึบ น่ารับประทาน สนใจสินค้าหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ แสงนลินฟู้ด เท่านั้น
รู้ฟ้า รู้ดิน รู้ทิศ ชีวิตเป็นสุข รับปรึกษาฮวงจุ้ย โทร 062 665 2644